ขวัญใจวัยรุ่นไมล์90,000 โลเท่านั้นนะคะ ใครมองหา Civic FC 1.8e ไว้ใช้งานวันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกับรถมือ 2 สภาพเกรด A ราคา 529,000 บาท ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 90,000 โล รถปี 2019 กับตัวรองท็อป แต่บอกเลยว่าฟังก์ชันมีมาให้แบบล้นๆนะคะรายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานบ้างนะคะฝากพี่กดติดตาม แล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่า คุ้มราคาที่รอคอยแน่นอนไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มโทรมาหาหนูได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้มาอยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะคะเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มินบุรี กรุงเทพนะคะวันนี้พักจากการดู Camry Accord มาดูขวัญใจวัยรุ่นอีกหนึ่งคันค่ะคุณพี่ขาคันนี้เลย Honda Civic FC นะคะ 1.8e คันนี้ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะใครตามหาอยู่นะไม่อยากให้พลาดอีกหนึ่งคันเลยใครที่เป็นสาวก FC นะคะวันนี้จัดมาให้ดูเลยขวัญใจวัยรุ่น ผ่อนเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะกับไมล์ใช้งานเพียงแค่ 90,000 กิโลค่ะพี่ๆขาสนใจเด็กคันนี้ฝากดูคลิปนี้ให้จบนะคะสนใจโทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง มารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันได้เลยคันนี้นะคะ ได้เป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใส่กิ้งสภาพเดิมไฟ daytime running light มีมาให้แล้วนะคะตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้เลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มา และที่สำคัญเนี่ยคันนี้ถ้าเกิดลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูกสุดตอนนี้เริ่มต้น 2.39%เพียงเท่านั้นเนี่ยสนใจเดียการจัดไฟแนนซ์หรือเป็นราคาซื้อสดพูดคุยกันได้เลยนะคะ มารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะโป่งซุ้มล้อลูกค้าสังเกตเห็นได้เลยเหลี่ยมสันอยู่สภาพเดิมนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็ได้เป็นแม็กลายสปอร์ตหรูๆแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อย ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมแม็กเดิมโรงงานไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทนะคะตัวแม็กอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะยางและดอกยางปี 2022 นะคะเดี๋ยวสำหรับดอกยางนุชดูแลให้ใหม่เลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวด้วยสำหรับตัวนี้ กระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมจาก Honda เลยค่ะคุณพี่ขาตัวรถเดิมโรงงานไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะสาย FC ทั้งหลายอยากแนะนำมากๆเลยราคาเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไมล์90,000 กิโลพี่ๆขาคันนี้สวยคุ้มแน่นอนค่ะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ 9,000 กว่าๆเท่านั้น สนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถพูดคุยได้เลยนะคะและมารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้ค่ะ คุมโทนด้วยสีดำได้เป็นเบาะผ้าอยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า ตัวจอกล้องถอยหลังมีมาให้แล้ว แอร์ออโต้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยคอนโซลหน้าสวยๆแบบนี้มีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะซอกประตูอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยตัวน็อตรอย QC ต่างๆนะคะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าอยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวแผงประตูด้านข้างค่ะสวยเดิมเลยเมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้ภายในสวยๆหรูๆเลยนั่งกันสบายๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกเลยใครที่ชอบออกเดินทางนะคะขับตัว 1.8 คุ้มแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นภายในดีไซน์ออกมากว้างขวางหรือจะเป็นตัวเครื่องนะคะเขาที่เขาทำมาแรงนะคะแล้วก็จัดได้เลยคันนี้ผ่อนแค่ 9,000 เท่านั้นและในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B ค่ะตัวน็อตนะคะอยู่สภาพเดิมน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขเลยน็อตอยู่สภาพที่สมบูรณ์นะคะแผ่นเพจสีดำนะอยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาและโครงสร้างต่างๆนะคะเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะนี่นะคะแกะให้ดูนิดนึงนะคะพี่ๆขาเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการโดนพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะโครงสร้างหลักเดิม 1.8e ตัวรองท็อปแต่บอกเลยว่าราคาจึ้งมากๆ 529,000 ไมล์ 90,000 โลเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันค่ะคุณพี่เบาะผ้าไม่มีริ้วรอยขีดขาดนะคะหรือว่ารอยช้ำเลยเบาะผ้าอยู่สภาพเดิมภายในกว้างสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะตัวด้านในตัวรถเดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูนิดนึงนะคะว่ามันกว้างขนาดไหนนะนี่อะ นั่งสบายๆไม่มีแออัดนะคะคอนโซลหน้าได้เป็นพวงมาลัย multifunction จอกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็แอร์ออโต้นะคะตัวเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าถือได้เลยว่าออปชันที่เขาให้มาคุ้มค่าการใช้งานมากๆเลยคุณพี่ขานี่ภายในสวยๆเป็นเบาะผ้าอยู่สภาพเดิมซอกประตูนะคะตัวน็อตเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะน็อตอยู่สภาพที่สมบูรณ์รอย QC ต่างๆก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานให้เห็นแบบนี้เลยนะคะแผงประตูอยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำนะคะกระจกรอบคัน part เดิม Honda เลยคุณพี่คันนี้สวยคุ้มแน่นอนนะคะคัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆขากับ Honda Civic FC นะคะตัว 1.8e ตัวรองท็อปปี 19 ไมล์ 90,000 โลนะคะด้านหลังดีไซน์ด้วยไฟท้ายที่ออกดีไซน์ออกมาได้ดูโฉบเฉี่ยวนะคะอยู่สภาพเดิมนะคะเป็นตัวไฟท้าย LED เดิมโรงงานด้านหลังตัวรถเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้แล้วเนี่ยไฟทับทิมมีติดตั้งมาให้จากโรงงานสปอยเลอร์หลังมีมาให้เล็กๆนะคะแล้วก็กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมด้วยหลังคาไม่มีพลิกคว่ำอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะกว้างขวางเหมือนกันนะคะเก็บสัมภาระได้จุกๆตัวไฟท้ายนะคะไม่มีการโดนเปลี่ยนนะน็อตอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขมานะคะน็อตเดิมๆโรงงานสเปคเดิมแบบนี้สวยๆคัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆขาสนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์รีบโทรจองได้เลยนะคะที่เบอร์โทรด้านล่างคันนี้ราคาเบาสุดแล้วในร้านนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบด้านล่างไม่มีการโดนพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะเข้ามาชมรถจริงได้เลยที่บริษัทเรานะคะเปิดทำการทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะพี่ๆขาเหลี่ยมสันรอบคันตัวสีสภาพสวยเลยติดตั้งฟิล์มมาให้แล้ว นะคันนี้สวยคุ้มแน่นอน ภายในกว้างค่ะคันนี้นะคะ นั่งกันสบายตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะ ซอกประตูนะคะ เดิมๆโรงงานเลยค่ะ คุณพี่ขาซอกประตูเดิม ตัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพที่สมบูรณ์แผงประตูอยู่สภาพครบเลยนะคะโป่งซุ้มล้อเดิมแม็กลายสปอร์ตรอแบบนี้ มีมาให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะคุณพี่ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านตัวห้องผู้คนขับนะคะ เดี๋ยวพาชมตัวบอดี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวฟังก์ชันที่เขาให้มานะคะ ว่าสวยและมีอะไรน่าใช้งานบ้าง มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูกันก่อนนะคะเสาบีน็อตเดิมเลยค่ะพี่ๆขาโครงสร้างสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เห็นแบบนี้เลย อยู่สภาพเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ โครงสร้างหลักน็อตอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้จากโรงงาน ภายในสวยค่ะคันนี้พวงมาลัย multifunction push start มีมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึง อ่ะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้บอกได้เลยว่าตัวรถสวยแน่นอนค่ะคุณพี่อ่ะขออนุญาตนิดนึงนะอ่ะขออนุญาตลดแอร์นิดนึง คันนี้นะคะไมล์ใช้งาน 90,000 กิโลไมล์แท้จาก Honda เลยสามารถตรวจสอบได้นะคะพวงมาลัย multifunction ได้มาพร้อมระบบรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงในตัวพวงมาลัยได้นะคะแล้วก็จะมีในส่วน Fusion Control มีมาให้ แล้วก็ Push Start นะคะมีมาให้แล้วคันนี้นะคะภายในถือได้เลยว่าออปชันมีมาให้แบบล้นๆ จอ นะคะกล้องถอยหลัง Air Auto มีมาให้นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้คันนี้หัวเกียร์สภาพสวยไม่มีช้ำเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วโหมดต่างๆ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ที่วางแก้วพิงแขนนะคะ ก็อยู่สภาพเดิมกุญแจเป็นแบบกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ มีให้ 2 ดอกเลย เพราะฉะนั้นได้ไปคุ้มแน่นอน ผ่อนต่อเดือนแค่ 9,000 ประมาณ 9,500 นะคะ คันนี้ออกรถแบบฟรีดาวน์โจทย์ฟรีดาวน์เลย ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีอย่างที่บอกเลยได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วย เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 2.39%ค่ะพี่ๆขาภายในสวยเดี๋ยวค่ะขออนุญาตให้ดูนิดนึง กล้องหลังมีมาให้นะสำหรับที่นะหัดขับรถใหม่เวลาถอยหลังนะคะ ก็ดูได้เลยกล้องหลังมีมาให้ เชื่อมต่อในส่วนของตัวนะคะ ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะมี Apple CarPlay ด้วยเนาะนะคะก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ คุณพี่ขานี่นะคะ ลูกเล่นต่างๆ คลาสสิกเดิมจากโรงงาน หรือถ้าใครอยากได้เป็นจอก็สามารถติดเพิ่มได้นะคะ มีมาให้นะคะ คุณพี่แล้วก็ภายในสวยนะสนใจละเอียดนะคะ รีบติดต่อได้เลยคุณพี่ Honda Civic FC นะคะ คันนี้เป็นตัว 1.8e นะคะ ปี 19 รถสวยเกรด A พร้อมใช้เลยค่ะ คันนี้ สนใจละเอียดการจัดไฟแนนซ์โทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ คุณพี่ขารอย QC ต่างๆนะ หรือว่าจะเป็นรอยเมคอาร์คตัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ อยู่สภาพเดิมเลยแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์มอกต่างๆเมคอาร์ครอยกลมๆน็อตไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มอยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะพี่ๆขา สนใจรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่ขาคันนี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นกับราคาเบาๆ พร้อมไมล์ใช้งานแค่ 90,000 โลเท่านั้นไม่อยากให้ FC น้องนุชได้พลาดกันเลยนะคะ สนใจเรียกการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดสามารถพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ